สวัสดีค่ะ พี่แทมมี่เมจิกทาโร่นะคะ จะมาพยากรณ์คนที่เกิดในราศีมีนค่ะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายน โดยการพยากรณ์จากไพ่นะคะ ซึ่งจะมีทั้งไพ่ภาพรวมแล้วก็รายละเอียดในแต่ละภพเรือนนะคะ ในแต่ละตอนของช่วงชีวิตของเราในรอบอายุนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ สาม ใบแรก นะคะ ภาพรวมจะเป็นอย่างไร อ่าไหมคะ การเดินทางค่ะ ปีนี้เกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ เกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนไปข้างหน้า เกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณได้รับมอบหมายอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้คุณต้องเดินทางนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยเขาไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดในราศีมีนปี หกหก นี้ไม่ได้อยู่เฉยแล้วล่ะค่ะ ถ้าอยู่ในตำแหน่งเดิมๆ คุณจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ใบที่สองนะคะ อ่าเป็นอะไร โอ้นั่งบนบัลลังก์อีกแล้วค่ะ เป็นผู้หญิงที่อยู่บนบัลลังก์ ผ้าคลุมสีแดงด้วย ชื่อเสียงและความสำเร็จจะมาหาเรานะคะ การเลื่อนตำแหน่ง การทำอะไรก็ตามที่มีชื่อเสียงและความสำเร็จรออยู่นะคะ และต่อมาภาพรวมอีกหนึ่งใบนะคะ เป็นยังไงคะ แม้เดินทางไปข้างหน้านะคะ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานอย่างหนักเพื่อเป็นนักบริหาร ระวังการป่วยไข้นะคะ ปีนี้ก็หนึ่งถ้าตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองไม่ดีก็มีโอกาสที่จะป่วยไข้ไม่สบายได้ หรือบางทีอาจจะเกี่ยวโยงกับคนในครอบครัวของเราที่จะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นปีนี้พักผ่อนเยอะๆ พักผ่อนให้พอเพียงนะคะอาทีนี้เรามาดูกันค่ะ มาดูในแต่ละใบนะคะ ทั้ง สิบสอง ใบเลย ใบแรกค่ะ ตัวตนของคุณเป็นยังไงคะโอ้โหผีเสื้อหลากสีมาก อยู่ในสวนสาธารณะด้วยปีนี้คือการเปิดตัว การที่คุณได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทางสังคมนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นคนของสังคมอ่ะ ปีนี้เนื้อหอมนะ ถ้าเกิดแบบไม่ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็ต้องหากิจกรรมเข้าร่วมทางสังคมมากขึ้น หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับคนหมู่มากนะคะ คุณอาจจะได้รับเชิญไปงานเลี้ยงอะไรบ่อยๆนะคะ ต่อมาใบที่สองนะ สภาวะทางการเงินเป็นยังไง โอ้ อันนี้เป็นไพ่งูนะ งูเนี่ยพี่แทมมี่ตีความหมายอย่างนี้ค่ะงูเนี่ยคือการปรับตัวได้เก่งในเรื่องของเงินทองทอง แต่ในความหมายเดียวกับงูเนี่ยก็หมายถึงการถูกหลอกลวง การถูกฉกชิง นึกถึงงูไหมคะ เวลางูอยู่ข้างหลัง เราไม่รู้หรอกว่าเออเขาจะมาฉกเราตอนไหน เราจะไปเหยียบหางเขาตอนไหนอะไรลักษณะแบบนี้ต้องระวังในเรื่องการถูกหลอกนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำมาหากินในด้านของแบบขายฝัน หรือเป็นนักที่โฆษณาหรืออะไรพวกนี้คุณก็สามารถที่จะใช้ความสามารถพิเศษของคุณในการหาเงินได้แต่บังเอิญไพ่ตัวนี้มันจะเตือนเราว่าระวังเรื่องการถูกหลอกหรือเชื่อใจคนง่ายในเรื่องเงินทองทองนะคะอ่ะต่อมาสังคมรอบข้างของเราจะเป็นอย่างไรเขาบอกเลยค่ะว่าแม้คุณเห็นลักษณะของอะไรคะไม้กางเขนนี่นึกถึงอะไรนึกถึงศาสนานึกถึงพิธีกรรมหรืออเดฟไม้กางเขนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เขาบอกว่าเพื่อนฝูงสังคมของคุณในปีนี้บางครั้งบางคราวก็อาจจะนำความทุกข์ใจมาให้หรือเราต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนามากเป็นพิเศษหรือบางคนเนี่ยจู่ๆแบบเออไม่เคยคิดเลยนะว่าฉันแบบอยากจะไปนุ่งขาวห่มขาวเนกขัมมะปฏิบัติธรรมแต่บังเอิญได้เพื่อนฝูงลักษณะแบบนี้นำพาเราไปก็ได้นะคะมันอยู่ที่ สถานภาพของแต่ละคนอย่างบางคนก็บอกว่าเออเพื่อนทำความเครียดให้เราแต่เราปลงได้หรือเพื่อนอยู่ในแวดวงสังคมที่พาเราไปวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะต่อมาที่บ้านครอบครัวของเราเป็นยังไงบ้าง โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคุณค่อนข้างจะเผด็จการหรือใช้อำนาจกับคนในครอบครัวเหมือนกันบางทีนะคะแต่มันเป็นลักษณะยังไงอ่ะผู้หญิงที่บางคนก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวบางคนก็เป็นคนลักษณะที่แบบอยากจะพาให้ครอบครัวไปสู่ความสำเร็จอ่ะแต่มันเหนื่อยมันเครียดไงนะต้องหาทางผ่อนคลายกับกับคนที่บ้านบ้างนะอย่าไปดุลูกมากเกินไปอะไรมากเกินไปนะคะต่อมา <laughs> ดาบขึ้นอีกแล้วอะไรที่เข้ามาใหม่ๆสำหรับคุณนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสไหมให้ค่ะให้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วคนขี่ม้านี่แหละนะคะแล้วคุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าฉันต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ยังมาโยงกับดาบตัวนี้ด้วยอ่ะ ดังนั้นคุณก็ค่อนข้างจะเครียดนะแต่เป็นคนก็เออสำเร็จไหมสำเร็จนั่นแหละเพราะว่าอะไรถือดาบขึ้นข้างบนแล้วอ่ะนะคะอะไรที่เข้ามาใหม่ๆในปีนี้ก็ไม่หมูนะคะก็หินเหมือนกันแต่เราก็ฉันตั้งเป้าแล้วว่าฉันต้องทำได้นะอริคือศัตรูของคุณเป็นยังไง มุ่งหวังตั้งใจเรื่องเงินเยอะไงนะคะก็จะไปนู่นมานี่ทำอะไรเพื่อเงินนะแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันก็คือหนึ่งถ้ามีใครมาเบียดเบียนอะไรเรื่องเงินเงินทองทองแม้จะเล็กน้อยคุณก็ต้องระวังนะคะเพราะบางทีให้ไปแล้วมาเจอตัวเนี้ยให้ไปแล้วก็ไม่ได้คืนน่ะถูกหลอกเรื่องเงินน่ะนะคะความรักแหละหลายๆคนอยากรู้เนาะทั้งคนโสดแล้วคนมีคู่แล้วอ่าเรามาดูกันเลยค่ะสุนัขจิ้งจอกเคยได้ยินไหมคะจิ้งจอกสังคมเออปีนี้ไงปีนี้ไงเข้าสังคมเยอะนะแยกแยะให้ดีนะคะว่าเราจะเลือกคบคนแบบไหนบางคนก็เป็นลักษณะของจิ้งจอกอ่ะเออเขาแพรวๆนะเขาคล่องแคล่วว่องไวแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ทันเขาเป็นไงคะ นี่จิ้งจอกคาบไก่เห็นไหมนะคะเพราะนั้นถ้าเป็นโสดก็ต้องระวังแต่ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้วก็บอกว่าเออบางทีมันก็มันทันกันอะนะคะอ่ะ ฉันเป็นจิ้งจอกใช่ไหมเธอเป็นไก่แต่มันอยู่มันอยู่ในบริเวณเดียวกันนั่นแหละยังไงก็ตามเขาบอกว่าปีนี้ถ้าพี่เทมี่ตีความหมายแบบนี้ก็คืออ่ะบางทีเราจะจะมีลูกเล่นอะไรต่างๆหรือบางทีก็ต้องแอบสอดส่องส่องดูแฟนของเราบ้างเหมือนกันแอบคุยแอบแชทอะไรกับใครหรือเปล่าแต่เขาไม่กล้าไปไหน ตัวนี้นะคะไม่กล้าไปหรอกก็ยังได้แค่คุยอะเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูโรคภัยไข้เจ็บ หรืออะไรที่มันเสื่อมแปลงสภาพเป็นยังไงคะคนที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมนะหรือการใช้สติปัญญาในการทำอะไรต่างๆก็ตามปีนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะระวังเรื่องงูระวังเรื่องของการที่คนจะเข้ามาหาเราในเรื่องของผลประโยชน์ต้องดูให้ดีนะคะนะหรือบางทีถ้าไปดูในเรื่องสุขภาพนี่ไงนั่งเล่นอันนี้หามรุ่งหามค่ำอ่ะนอนไม่พออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานของเราโห คุณได้ไพ่อะไรได้ไพ่สื่อกับเบื้องบนได้ นะคะคุณเซนส์แรงนะคะปีนี้หรือในปีนี้เขาบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มันแปลกๆแบบเซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่าไพ่นักมายากลนี่ก็คือลักษณะเหมือนคนที่ติดสื่อโซเชียลก็ได้หรือคุณ ติ๊กต็อก หรือคุณทำอะไรก็ตามนะที่เกี่ยวกับพวกโซเชียลทั้งหลายเนี่ยคุณหยิบมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะคุณดังนะอันนี้ไพ่ดังนะคะดังจากไหนดังจากสื่อโซเชียลนี่แหละค่ะนะคะ การงานเป็นอย่างไรบ้างการงาน ระวังค่ะ ระวังนิดหนึ่ง ไอเดียดีนะคะไอเดียดีความคิดดีนะคะแต่บางครั้งบางคราวคนอื่นนะคะที่เขา present ตัวเองเก่งอ่ะเขาก็อาจจะเอาความคิดของเราไปก็ได้หรือถูกขโมยความคิดต้องระวังนะคุณมีข้อมูลอะไรต่างๆอ่ะเก็บให้ดีนะคะเพราะว่าหนึ่งบางคนอ่ะเดี๋ยวนี้จะเป็นลักษณะยังไงอ่ะเอาตัวเองไม่คิดหรอกแต่ไปฉกฉกของคนอื่นมาเอาของคุณไปได้นะคะเรื่องของการทำงานหรือถ้าเป็นลักษณะของคนที่ทิ้งบ้านบ่อยๆพี่แทมมี่ก็เตือนเหมือนกันนะคะล็อกประตูให้ดีล็อกกุญแจโต๊ะทำงานเลยให้ดีนะคะอ่ะต่อมาลาภผลจะถูกหวยไหมเนาะจะมีโชคลาภไหม อ่ะมาดูซิมีค่ะ นี่ก็เป็นไพ่สื่อวิญญาณอีกหนึ่งใบนะคะที่หนึ่งคุณมักจะมีเซนส์อะไรแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องของของคนมาบอกบางทีก็มีเสียงกระซิบบางทีก็มีแบบโอกาสที่จะให้คุณได้ไปเจอโชคลาภนี่เป็นเรื่องประตูบ้านไงเลขบ้านนำโชคนะนะคะเลขบ้านเลขคอนโดเลขห้องอะไรอย่างเงี้ยก็ลองลองมองไปบ้างเหมือนกันอ่าสุดท้ายคือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจของเรา อะไรบ้าง คุณมีความกลัวค่ะ กลัวนะ เออบางครั้งก็ไม่กล้าหรือบางครั้งก็อยากจะทำนู่นทำนี่แล้วมันไม่ได้ทำก็ต้องแยกแยะให้ดีนะคะนี่ก็คือคนห้อยหัวนะคนห้อยหัวนี่เป็นคนที่เออบางครั้งบางคราวคิดแล้วคิดอีกก็ได้นะคะโอ้ฉันอยากจะทำอันนี้ฉันต้อง โอ้ไม่ได้ทำสักทีอ่ะคิดคิดวนไปวนมาลักษณะแบบนี้นี่คืออะไรที่มันซ่อนอยู่ในใจของเราตัดความกลัวตรงนี้ออกไปนะคะเพราะว่าอะไรสิ่งที่คุณจะได้เจอคือตัวนี้ ผีเสื้อหลากสี คุณไปเจอเจอสังคม แล้วคุณมีความระมัดระวังในเรื่องของการที่คุณจะถูกหลอกลวงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ คุณมีโอกาสที่จะออกสื่อได้บ่อยๆนะคะ คุณมีไอเดียดีๆแปลกๆนะคะ แล้วก็รวมถึงในนี้เขาบอกว่าคุณจะดัง ดังนั้นถ้าเราไปปิดจุดอ่อนในเรื่องของการไม่กล้า ในเรื่องของการถูกขโมยข้อมูล หรือคุณปิดจุดอ่อนตรงนี้ให้หมด แล้วคุณก็จะไปต่อได้ค่ะ เพราะว่าคุณสำเร็จตั้งแต่ใบนี้แล้วค่ะ การที่คุณได้รับโอกาสแล้วคุณก้าวไปข้างหน้า คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ พี่แทมมี่ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ